อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
น้องจำบ้าทำอะไรเมื่อกี้ไม่ทันดู
หนูเต้นไงหนูเต้นตามที่คุณลุงบอกไง
อ่ะเอาใหม่ดี
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นการแสดงโชว์ครั้งเดียว
เอาลำลำระบำชาวเกาะ
ใช่เป็นระบำซาวเกาะ
ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ทันแล้วพี่พลาดแล้ว
โอ้โหพลาดเลยเมื่อกี้
สายพลาดพลาดสเต็ป
เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรแสดงว่าลุงแก่แล้วไงลุงถึงจำชื่อไม่ได้อะลุงแก่แล้ว
น่าจะหนูต้องเต้นใหม่
มันเป็น limited
ยังไม่ทันดูเลย
ไม่เป็นไรดีแล้วอาเฮียเห็นหรือเปล่าที่หนูเต้นเมื่อกี้เนี่ย
พี่พี่เจอคาวินหรือเปล่าเมื่อกี้
เห็นเห็น
อยู่คนเดียวไม่รู้เต้นตอนไหนนั่น
เป็นไงหนูเต้นสวยไหม
ไม่เห็นไม่มีใครเห็นเลย
เห็นเฮียหนูเห็น
พี่เสื้อขาวก็ไม่เห็น
เห็นเขาบอกว่าเห็น
หนาวเหรอทะเลกลางคืนเนี่ย
หนาวมี
เต้นใหม่เต้นใหม่หน่อยจำบะจำบะ
เอ๊ะไม่เอาไม่อยากเต้นแล้ว
เดียวนะทีเดียว
หนูไปขายปลาก่อนนะลุง
ก่อนดีขอทีเดียวทีเดียว
ฮะ ไม่เอาไม่เอา
รอบเดียวรอบเดียว
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
รอบ รอบเดียวก่อนไป
ไม่เอา
ไส้พอไหมคะ พี่จะไปไหนเหรอคะ อยากเต้นกับหนูไหมคะ
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ยมาทำงานนี้เนี่ย
คะยี่สิบค่ะ
ยี่สิบจริงหรือเปล่าขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
จริงค่ะ ไม่ได้นะคะ มันต้องเก็บไว้ค่ะ พี่ชายอยากมาเต้นด้วยกันไหมคะ
อ้าวแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าหนูยี่สิบแล้วเดี๋ยวพี่โดนพรากผู้เยาว์ทำไง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้หนู
หนูโอเคค่ะ
เต้นแนบเลยไหมครับ
ว้าว
โอเคไม่ได้หนูพี่ต้องดูบัตรก่อนนะไม่งั้นไม่ได้นะ
คะ ไม่ หนูมาทำงานก็แสดงว่าหนูแบบบรรลุนิติภาวะแล้วไงคะ
เผื่อแม่เล้าเขาหลอกมาน่ะ
ไม่ค่ะ หนูหนูเต็มใจมาค่ะ
อืม เงินไม่พอใช้เหรอ
คะ
เงินไม่พอใช้เหรอคะ
ก็เออก็มีแต่ว่าหนูชอบ entertain นะคะ
อืม นี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเงิน
มังคุดมังคุด ฮะ มังคุดกระเถิบมาลูกมังคุด พี่ทำงานทั้งวันพี่ยังไม่มีเงินอีกเหรอคะ
ยังเลยครับ
สักนิดก็ไม่มีให้หนูเหรอคะ
ไม่มีเลยครับน้อง
ใจร้ายจัง เดี๋ยวต้องต้องแบบใกล้กว่านี้ไหมคะ
งั้นพี่โอนไปห้าแสนก่อนได้ไหมถ้างั้น
ก็ได้ค่ะ
น้องไอดีอะไรครับ
สองแปดห้าค่ะ โอนให้น้องหนูด้วยก็ได้นะคะ
อ๋อพี่เช็คโทรศัพท์เฉยๆนะพี่โอนไปบาทเดียว
ว้า
อ่า
ใจร้ายจัง
แล้วแล้วหนูฝั่งนี้นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมังคุดค่ะชื่อมังคุด
อ๋อแล้วมังอย่างมังคุดนี่มีหวานใจไหม
ไม่มีอะค่ะไม่มี
ไม่มีเลยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวมานะ
แล้วพี่คนอื่นนี่เขาไม่อยู่กันเลยเหรอคะ
อยู่ครับอยู่
ชื่อ
อ่า
ได้ลูกค้าไหม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อซอนครับ
ซอนเหรอคะ
ครับ
อ๋อ พี่เพิ่งมาเหรอคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ อุ๊ย มังคุด
อะไรนะ
มัง
อ่าเมื่อกี้คุยกับมังคุดถึงไหนแล้วนะคะมังคุดไม่มีหวานใจเนาะแล้วยังไงต่อนะ
อ่ะ
มังคุดเดินงานต่อก่อนนะลูกแป๊บนึง
มังคุด
อันนี้ entertain เหมือนบ่อตกกุ้งหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อ๋อ
เออ
เหมือนเวลาไปเปิดไปตกกุ้งอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เออเออก็
ไม่เคยเลยครับตกกุ้ง
เออ อันนี้พี่ชายมาใหม่เหรอคะ
ใช่ใช่
เสื้อขาวอะค่ะ
พี่จ้างเด็กเอ็นมาให้สองคนน้องมีมันม่วงกับมังคุด
พี่ตื่นหรือยังคะเนี่ย
ป๊าโตเองป๊าโตเอง
เอาโตเหรอเนี่ย
โตเองป๊าโตโต
เอ้าแล้วมังคุดไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้
ป้าจ้างมังคุดมา
ไม่รู้โตตกปลาอย่างเดียวเลยป๊า
เอ้า มังคุดมังคุด
เราเล่นเป็นมังคุดอยู่แบบที่เป็นมังคุดสิ
เอาใหม่เอาใหม่
พี่เขาไม่ว่าหรอก เป็นเป็นมังคุดเราเป็นมังคุดเราเป็นอีกคนนึง
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เออทำไม พี่คะ มาค่ะมังคุด
สวัสดีค่ะ
มังคุด ค่ะ
อ้าวมังคุดมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
โทษครับ
ไอ้ไอ้มังคุดโดนแล้วไอ้มังไอ้มังคุดโดนแล้ว
เอาแต่ว่าเราเล่นกันไม่เห็นเป็นไรเลย
มังคุดโดนแล้วเฮีย
มันม่วงเล่นคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวมันม่วง entertain ทุกคนเลย
จัดไป
เออพี่พี่ผมขาว พี่ผมขาว
ครับ
ทำไมพี่คนนี้เขาไปนานจังอะคะ
อืมน่าจะไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
ฮะ
พี่คะ แล้วเมื่อไหร่พี่จะเปย์ให้หนูเหรอคะ
สองแปดห้าใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ ว้า
พี่โอนไปห้าแสนนะ
ว ขอบคุณค่ะ
หมดเลยเฮีย
เปย์สาวไปเท่าไหร่เพื่อน
ห้าแสนครับ
โอ้ยเงินมันหายากนะเนี่ย
ได้ใช่ไหมโอเค ว้าย
ฮะ
ผิดอันผิดอันผิดอัน โทษทีโทษที
พี่ชาย พี่คะ พี่ อยู่ไหมคะ พี่คะ เขาไม่อยู่อ่ะมัน
เหมือนอ่ะ
พี่